เฮ็ดหยังล่ะจอด
อ้วกโดดออกลงตาซะ
ของแท้
มา งัดออกเบิ่งก่อนนะ อ้าว คือสิตัวใหญ่แท้
บ่ใหญ่ มันอีปู <laughs> ขาอีปูมันน่ะ นั่น ของแท้
อ๋อ บักเลิกหนึ่ง
มันอยู่ฮูปู แม่น ของแท้เลย
อ้าว บ่เห็นเลย
มันบ่สิเห็นน่ะ มันอยู่ฮูเขาน่ะ คันมันอุดมาอันจั่งซี้ มันอยู่ฮูปู
ว่ามันเป็น
เจ้าจำได้บ่ อันที่เฮา อันเอาได้อยู่หน้ามีเตียนได้เจ้าน้อยๆ มันสิอัดขึ้นมาอยู่ฮูปู คันมันพลิกลงเอง มันสิงุ่มอยู่ทางเทิงซี้ คันมันนี่สิมันอาศัยฮูเขา
โตกรถ
โตไหม เจ้าบ่เห็นบ่เฮ้ย เจ้าเห็นฮูกบบ่
บ่ สนใจ
ตัวเป็นเพียง โดดไปเลยจอดกันอยู่ตรงนั้น กบหน่อยดิ มันหยัง
ปลาเข็งน้อย พอดีละจ้ะ
ตัวใหญ่แท้
โอ้ย เอาทั้งหัวมันลงสันดอก อีพ่อ
แม่นคือบ่ลง
ดึงขึ้นมาตัว เอาทั้งนั้นลง มันเป็นกลางสีมันสีดีแล้วจอน ลูกมันเนี่ย
พอละ หนูมันสิมาอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่า
อยู่กองเฟี้ยงพองว่ะ
บ่ว่า
กัดไว้เมื่อคืนเนี่ย
กินอ้อยมุ่นเมิดฉี่ก้อนบักใหญ่หนึ่ง
มันมีอันนั้นบ่ มีคลองอยู่บ่
ว่ามันอยู่ในหั่นแล้วมันก็ออกมากินอ้อยแล้วมันก็เข้าไป
ป๊าด
มันจะขี้กับห้อยมันกัดไว้
เออ ตัวใหญ่อยู่เด้แม่ เห็นไหมพ่อ ตัวใหญ่หนึ่ง